คุณผู้ชมขาบรรยากาศตั้งแต่ในช่วงเช้าคุณทักษิณมีความเคลื่อนไหวค่ะมีความเคลื่อนไหวอะไรคะคุณก้อง
ก็วันนี้ที่ศาลอาญานะครับคุณทักษิณเองนะครับมีการเขาเรียกว่ามีศาลนะครับนัดตรวจนะครับพยานหลักฐานในคดีที่ทางพนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญาครับมีการยื่นฟ้องคุณทักษิณชินวัตรนะครับในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา112ครับ
เขาไปให้สัมภาษณ์กับสื่อเกาหลีนะ
สื่อ ชื่อว่าโชนันมีเดียนะเมื่อ
เมื่อปี 58 นู่นน่ะ
ต้องนานมาแล้วฮะแต่ว่าก็วันนี้ก็ถึงถูกทางเขาเรียกว่าอัยการเป็นการสั่งฟ้องไปนะครับซึ่งวันนี้นะครับคุณทักษิณเนี่ยเขาบอกว่ามีการพบกับศาลนะประมาณเขาเรียกว่าอยู่ในการตรวจพยานหลักฐานเนี่ยประมาณ2
ค่ะ
ชั่วโมงครึ่งครับก็ศาลเนี่ยได้รับการอนุญาตให้มีการปล่อยตัวชั่วคราวนะครับแล้วก็ ก่อนหน้านี้คือมีการแบบขออภัยฮะคือก่อนหน้านี้คุณทักษิณเนี่ยได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวโดยการวางเงินประมาณ 500,000 บาทแล้วก็มีการวางเงื่อนไขว่าห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรเว้นแต่นะครับได้รับอนุญาตจากศาลซึ่งก็จำได้ไหมว่าก่อนหน้านี้คุณทักษิณมีการ
เดี๋ยว
ขอไปดูไบ
ไปดูไบคุณก้องคุณเห็นอะไรไหมคุณเห็นคนข้างหลังคุณทักษิณไหม
เห็น นะ
ทนายจ้า
ทนายวิญญัติครับ
ไม่ทนาย 6-7 คนทนายหมดเลย
วันนี้มาพร้อมทีมเยอะ
ดูความอลังการของอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะคือวันนี้มาศาลเนี่ยมาแน่อยู่แล้วพร้อมกับด้านหลังเนี่ยทั้งหมดเลยค่ะ
ครับ
6-7 ท่านที่เห็นนะคะเป็นทนายหมดเลยแล้วก็ที่สำคัญนะคะนักข่าวมีการสอบถามนะ
ครับ ครับ
ตอบคำถามนะไม่ใช่ไม่ตอบแต่เดี๋ยวเรามีเสียงให้ฟังเดี๋ยวไปอุบไว้ก่อนว่านักข่าวเขาถามว่าอะไรและการใส่เสื้อเหลืองมาในวันนี้มีคนถามว่ามีนิ่งคืออะไรคะ
มีนัยยะสำคัญอะไรหรือไม่
อะไรหรือเปล่าคุณทักษิณเขาพูดนะ
ครับ
ทีนี้เขาบอกว่าแบบนี้ค่ะขยายความนิดนึงนะคะเขาบอกว่าการรักษาความปลอดภัยของวันนี้นะกำชับนะมีกองบัญชาการตำรวจนครบาล2นะคุณผู้ชมเห็นภาพเมื่อสักครู่นะเข้าไปเต็มพื้นที่เลย
ครับ
และที่เยอะกว่าตำรวจเนี่ยคุณว่าใคร
ประชาชนไหมฮะทีม
สื่อมวลชน
นึกว่าทีมงาน
โอ้นึกว่าทีมงานไม่เขาไม่ได้อะไรโปรโมทขนาดนั้น
ครับ หรือว่าแฟนคลับ แฟน
สื่อมวลชนล้วนๆเนี่ยคุณก็ดูดิมีไทยโพสต์เนี่ยอยู่ตั้งกี่คน
<laughs> ครับโอ้มากันเต็ม
ช่างภาพมากันเยอะนะ
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะอย่างที่บอกค่ะมีการยื่นนะขอไปดูไบเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมาของคุณทักษิณเนี่ยสุดท้ายศาลเนี่ยไม่อนุญาตนะให้จำเลยเดินทางไปนอกประเทศได้จนกระทั่งมาถึงวันนี้แล้วค่ะใช้เวลาที่คุณก้องบอกไปแล้ว2 ชั่วโมงกับ 30 นาทีก็ได้มีการตรวจพยานหลักฐานเสร็จสรรพก็เดินทางกลับบ้านนะคะก็มีการโค้งเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ด้วยนะคะคุณทักษิณแล้วก็มีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสค่ะนักข่าวถามว่าอ้าวการมาตรวจพยานวันนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณทักษิณบอกสั้นๆว่าโอ๊ยไม่ได้มีอะไรแล้วก็ขึ้นรถส่วนตัวไปเลยก่อนจะลดกระจกลงมาเพื่อเป็นการบอกลาทีมทนายความซึ่งจากการรายงานวันนี้นะคะก็บอกไปแล้ว
ครับ
6-7 คนน่ะทีมทนายอ่ะ
นี่ไงที่ข้างหลังนะฮะ
เดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนตอนทั้งก่อนที่จะ
ครับ
ไปที่ตรวจพยานและก็ขาลงมาด้วยว่าคุณทักษิณเขาพูดอะไรบ้างค่ะ
ครับไปฟังเสียงกันเลยครับ
ไม่มีอะไรมั้งฮะเพราะว่าเป็นเรื่องของทนาย ก็เป็นคดีที่เกิดขึ้นช่วง หลังการปฏิวัติใหม่ๆก็คงเป็นการใช้กฎหมายกระชับอำนาจ
ซึ่ง
ไม่มีอะไรต้องกังวล
วันนี้มั่นใจไหมคะ
ไม่กังวลเลย
วันนี้
กังวลใจหรือเปล่าครับท่านครับ ไม่มีปัญหา
วันนี้เห็นใส่เสื้อสีเหลืองมาด้วยมีสัญลักษณ์อะไรไหมคะ
คุณทักษิณบอกว่าอะไรนะครับพี่อาจฮะ
อ้าว ก็จริงๆอ่ะมีคลิปชัดกว่านี้นะไม่รู้ว่าทีมงานได้ตัดมาหรือเปล่าคือตอบชัดเลยว่าที่ใส่เสื้อเหลืองเนี่ยมาเพราะอะไรเดี๋ยวดูอีกทีนะคะเผื่อถ้ามีคลิปชัดๆเดี๋ยวเอาให้คุณผู้ชมได้ฟังอีกทีค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นค่ะคุณทักษิณนะคะก็ได้มีการเดินทางกลับแน่นอนว่าคุณทักษิณไม่ให้สัมภาษณ์นะคะคนที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยก็ต้องเป็นทนายความของคุณทักษิณที่ออกมาให้รายละเอียดเขาว่ายังไงคะ
ใช่ กรณีคุณวิญญัติชาติมนตรีนะครับทนายความของคุณทักษิณครับก็มาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะครับโดยระบุว่านี้มีการนัดตรวจพยานครับแล้วก็วัตถุพยานของทั้งสองฝ่ายครับซึ่งศาลเนี่ยได้สอบปากคำคุณทักษิณครับซึ่งก็ยังคงยืนยันว่าให้การปฏิเสธพร้อมกับมีการเสนอครับพยานหลักฐานนะครับประกอบด้วยพยานบุคคลนะครับฝ่ายจำเลย14
ค่ะ
ปากและพยานเอกสารอื่นๆนะฮะซึ่งจะมีการนำเสนอในชั้นพิจารณาส่วนพยานฝั่งโจทก์มี10 ปากครับแต่ประเด็นนะฮะประเด็นอยู่ตรงนี้แหละครับคือพยานวัตถุฝั่งโจทก์เนี่ย
ค่ะ
ก็คือทางคุณวิญญัติย้ำนะครับว่าเป็นแค่การรวบรวมข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตมาและนำมาบันทึกใส่แผ่นซีดีครับโดยไม่มีประจักษ์พยานแม้แต่รายเดียวซึ่งคลิปที่ทางฝ่ายโจทยื่นนะครับเป็นพยานนั้นก็ไม่ใช่คลิปสัมภาษณ์ที่เป็นต้นฉบับด้วยนะฮะเป็นคลิปที่มีการตัดทอนเนื้อหาครับนี่คือประเด็นที่ทางฝ่ายคุณทักษิณไว้สู้คดีนะบอกว่าพยานที่ทางโจทก์มีเนี่ยเป็นแค่คลิปตัดต่อซึ่งไม่ใช่ฉบับเต็มไม่สมบูรณ์
อืม คลิปไม่สมบูรณ์ แล้วก็รายละเอียดมากกว่านั้นเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะไม่สามารถเปิดเผยได้นะส่วนจะมีการสืบพยานหรือไม่นั้นบอกว่าขณะนี้ก็ยังไม่ได้มีการยื่นคำร้องถือว่าเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันยังบอกอย่างนี้ด้วยนะฝั่งโจทก์เนี่ยเขาไม่มีการกล่าวอ้างประจักษ์พยานแม้แต่บุคคลเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของล่ามก็ดีนักข่าวก็ดีช่างภาพก็ดีค่ะส่วนฝั่งของตนเนี่ยที่มีการกล่าวอ้างถึงก็คือการเดินทางมาในชั้นของการไต่สวนนั้นก็ต้องรอดูการสืบพยานฝั่งโจทก์เสียก่อนถ้ามีเหตุจำเป็นทางตนก็อาจจะเชิญล่ามนะมาเป็นพยานค่ะซึ่งก็สามารถไต่สวนผ่านระบบ video conference ได้
ก็คือพูดง่ายคือฝั่งคุณทักษิณเองเนี่ยบอกว่ามีทั้งพยานปากมีทั้งทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่ะ อืม
แล้วก็มั่นใจในพยานหลักฐานของตัวเองพอสมควรนะครับส่วนประเด็นเรื่องของการยื่นให้ทางปปชนะครับทางคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือนะฮะหรือปปชเนี่ยตรวจสอบเรื่องของการที่เจ้าหน้าที่รัฐมีการเอื้อคุณทักษิณหรือไม่ให้นอนพักอยู่ที่โรงพยาบาลโดยไม่ติดคุกนะครับชั้น
ค่ะ
14เนี่ยก็
อืม
คุณวิญญัติย้ำว่าเรื่องนี้คุณทักษิณเอง ไม่มีความกังวลและยืนยันว่าคุณทักษิณป่วยจริงครับซึ่งตัวเองเป็นทนายความคนเดียวที่ได้ขึ้นไปเยี่ยมในชั้น
อืม
14 นี่คือคุณวิญญัติเล่านะฮะแล้วก็จริงๆว่าหากปปช.ครับเชิญไปให้ปากคำนะเจ้าตัวก็พร้อมไปให้ข้อมูลนะฮะคุณวิญญัติบอกว่าเรื่องนี้คุณทักษิณเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยครับเพราะไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐนะและขึ้นอยู่กับว่าปปช.ครับจะทำการไต่สวนอย่างไรถ้าหากมีการเชิญนะครับคุณทักษิณเนี่ยไปสอบปากคำจริงคุณทักษิณก็จะยินดีไปด้วยครับเพราะการที่คุณทักษิณกลับมาเมืองไทยนั้นก็มีความประสงค์ชัดเจนว่าจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอยู่แล้วฮะ
คุณวิญญัตินะคะบอกด้วยว่านัดอีก7ครั้งนะคะถ้าดิฉันจำไม่ผิดคุณทักษิณนะคะจะเดินทางมาด้วยตัวเองทุกนัดนะทะลุไปถึงปี68นั่นเลยล่ะ
ครับก็เรียกว่ามีความพร้อมในการต่อสู้คดีอย่างเต็มที่นะครับ
โอ้ ใช่แล้วค่ะนี่ก็คือเป็นความเคลื่อนไหวนะคะของคุณทักษิณที่เกิดขึ้นนะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีหลายท่านนะคะ
ครับ
โอ้โหสวัสดีทั้ง500กว่าท่านนะคะแพลตฟอร์มสีแดงค่ะทักก่อนหลายท่านเลยคุณเนมนี่คุณเนมสวัสดีพิธีกรทั้งสองท่านสวัสดีพี่เนมนะคะแล้วก็มีพี่อะไรอีกพี่นฤมลค่ะแล้วก็มี
ครับสวัสดีครับ
พี่BKK
ครับ
สวัสดีค่ะมีท่านใด
คุณสุรจิตด้วยนะครับ
คุณสโรจิตนะคะ
คุณนิ้งใช่ไหมฮะนิ้ง BKK นะครับ
ค่ะ
ก็ทักทายทุกท่านที่รับชมตอนนี้เราวันนี้รายการห้องข่าวไทยโพสต์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการจัดรายการนิดหน่อยแต่ว่า
เมาส์กันคุณผู้ชม
เราจะเมาส์กันแต่ว่าเราจะ
ค่ะ
เนื้อหาสาระจะเข้มข้นเหมือนเดิมนะครับ
อย่างนี้อาจอยากให้คุณผู้ชมนะคะช่วยอากาศคุณต้องจัดรายการด้วยเพราะว่าเราอยากมานั่งในเรื่องของคุยกันมากกว่าหยิบข่าวที่มันเป็นประเด็นร้อนนะคะขึ้นมาคุยกันอย่างที่บอกค่ะความคิดเห็นของทุกท่านนะคะมีค่าสำหรับห้องข่าวไทยโพสต์เสมอหลายคนนะคะความคิดเห็นที่เข้ามาเนี่ยเอาไปทำข่าวต่อยอดได้อีกเลยเนาะว่าเอ๊ะมันเป็นอย่างนั้นได้จริงหรือเปล่าแล้วมันก็เป็นจริงด้วยนะคะ
ครับ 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 ครับมาต่ออีกเรื่องใหม่ฮะอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่การจัดครม.นะครับวันนี้เขาเรียกว่าว่าที่นายกเห็นไหมว่าที่นายกคนใหม่คุณอุ๊งอิ๊งครับก็บอกว่ามีการ
มาดูอีกเรื่องนึง ค่ะ
เร่งเครื่องจัดครม.ชุดใหม่ครับยืนยันว่าจะเสร็จแน่สัปดาห์นี้แล้วก็วันนี้นะฮะเห็นมีการไปที่ตึกชินวัตร3
มันอันนี้เอาเดี๋ยวก่อนเอาความเคลื่อนไหวตั้งแต่ตอนเช้าก่อนนะตอนเช้านะคะนายกอุ๊งอิ๊งคุณผู้ชมขาเขาก็ให้สัมภาษณ์ไปรอบนึงนะเพราะอะไรเขายังเรียนอยู่คุณเขายังเรียนวปอมินิวปอใช่แล้วก็คือให้สัมภาษณ์อันเนี้ยเนี่ยลงมาเลยแล้วก็เพื่อจะไปเรียน
ครับ ครับ มินิวปอใช่ไหมฮะ ครับ ครับ
หลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรสำหรับผู้บริหารแห่งอนาคตรุ่นที่1ชื่อเต็ม
ครับ
ถึงความคืบหน้านะคะนายกอุ๊งอิ๊งพูดถึงการจัดตั้งครม.บอกว่าก็สัปดาห์นี้แหละค่ะจะได้มีการประสานคุยกันกับพรรคร่วมด้วยเพื่อดูโควต้าในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลเรื่องของการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีก็จะทำให้เสร็จภายในสัปดาห์นี้แหละแต่ทุกฝ่ายต้องคุยกันนะเขาก็ถามว่าเอ๊ะแล้วในส่วนของเพื่อไทยล่ะได้มีการคุยกันเรื่องโควต้าตำแหน่งอะไรอย่างไรบ้าง อุ๊งอิ๊งนะคะคุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าก็คุยรายละเอียดกับทางทีมนะจริงๆคุยวันนี้แหละเพราะว่าหลังจากที่คุณอุ๊งอิ๊งสัมภาษณ์ไปเรียนจบปุ๊บ
ครับ ครับ เรียนจบ
ก็ไปที่อาคารชินวัตร3ปั๊บเลย
ตึก ก็เขาเรียกว่าไปมอบงานเขาได้ไปเจอคุณเศรษฐาด้วยอดีตนายกนะเพื
ไม่น่าเชื่อ่
อไปเขาเรียกว่ารับมอบ งานกันเพราะว่าคุณเศรษฐาก่อนหน้านี้จำได้ถ้าจำกันได้ก็คือคุณเศรษฐาย้ำว่ามีการวางระบบงานให้หมดแล้วถ้าตัวเองอยู่หรือไม่อยู่เนี่ยก็พร้อมที่จะเขาเรียกว่าสารงานต่อไปแล้วนะครับก็วันนี้มีการนัดคุยกัน
ไปรับมอบงานกัน ค่ะ ทีนี้
ระหว่างคุณอุ๊งอิ๊งกับคุณเศรษฐา
ไอ้เรื่องที่น่าเป็นห่วงอย่างที่เราได้บอกคุณผู้ชมไปแล้วนะคะ
ครับ
มันก็คือเรื่องว่ารายละเอียดเนี่ยจะเอาอย่างไรแน่เพราะว่าจะต้องไปตรวจละเอียดเลยเรื่องคุณสมบัตินะคะของรัฐมนตรีเพราะไม่อยากให้เกิดอะไรต้องมีความผิดพลาดอีกคุณอิงอิงบอกว่าก็ตรงนี้ละค่ะต้องมีความละเอียดนะแต่ดิฉันก็ไม่อยากให้ใช้เวลานานด้วยจึงต้องรีบทำในเรื่องของคณะรัฐมนตรีให้เสร็จและรีบส่งไปตรวจสอบคุณสมบัติให้ทุกคนเนี่ยแนะนำมาเรื่องของการตรวจสอบคุณสมบัติรอบนี้นานขึ้นค่ะนานขึ้นกว่าปกตินะเป็นไปได้เนื่องจากทุกคนเนี่ยให้ความเป็นห่วงเรื่องนี้เพราะอะไรบอกแล้ว
ครับ ก็เรื่องประมวลจริยธรรมนะฮะก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรียกว่า <laughs> ทำให้การจัดตั้งคณะรัฐมนตรียากขึ้นเลย
เขาเรียกอะไร
ยากขึ้นเลย
วันหวั่นซ้ำรอยกับนายกเศรษฐานี่ก็เพิ่งตั้งมาหมาดๆด้วยก็ไม่รู้ว่าถ้าไม่มีคนนี้แล้วจะเอาคนไหนอีกเพื่อไทยนะคะ
ครับ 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 จริงๆผมเมื่อวานผมเห็นคุณอุ๊งอิ๊งนะก็ยังไม่ค่อยแม่นเรื่องข้อกฎหมายด้วยอย่างเมื่อวานผมจำได้ตอนกลับมาฮะตอนจะกลับจากที่เขาเรียกพิธีนะฮะบอกว่าถามนักข่าวว่าไม่รู้ไปเรียนมินิวอได้หรือเปล่านะฮะนักข่าวตอบว่าเรียนได้เรียนได้ก็นี่ก็เห็นภาพไปเรียนกันนะฮะ
ค่ะ